ตลอดชีวิตต้องประหารได้ไงอะเปลี่ยนคำสั่งได้ยังไงอะสูงหน่อยกูไม่ไหว
จะประหารมึงเนี่ยเรื่องมากจริงเลย
เห็นไปเถียงองค์หญิง เถียงองค์หญิง
อยู่บ้านกูก็ไม่ค่อยได้เถียงง่ายหน้าลงเนี่ย
บางราย
ครับผม
ชื่อบางรายเหรอ
มึงชื่อมึงอะไรไอ้ไฟ
ก็คิดครั้งที่แล้วกูเป็นนางลาย
เมื่อวานนี้กูเป็นเสด็จกันเฉยๆเลย
จะได้
เสด็จไม่มีแต่แดกเนี่ย
ที่เราเบิกตัวเจ้าขึ้นเฝ้า ฉันมีเรื่องจะให้ช่วย ถ้าหากว่าเธอทำสำเร็จ ฉันจะปลดปล่อยให้เธอเป็นอิสระ
โอ้ยโชคดีโชคดี
เอานี่กูถือเองดีกว่า เลือดไม่เดินแล้ว
เลือดเป็นกุ้งดูอ่ะ
ช่วยอะไรพะยะค่ะ
ตอนนี้ เสด็จพี่ชเวลองถูกเสด็จพี่อลองยาจับตัวไป ฉันต้องการให้เธอไปช่วยชิงตัวเสด็จพี่ชเวลองกลับมา
ยามดีก็ใช้ยามไข้ไม่รักษา
ใช่
หม่อมฉันเป็นนักโทษ ตลอดชีวิตด้วย เห็นทีว่าคงจะไปไม่ได้หรอกเนี่ย
ไม่ใช่ปรับเป็นไพ่ตองนะ
บางราย ถ้าหากว่าเธอน่ะให้ความร่วมมือกับฉัน
ขนขึ้นหู
และช่วยเสด็จพี่มาได้แล้วก็ เว้นไม่แม้แต่ดาวกับเดือน ที่ฉันจะหาให้เธอไม่ได้นอกจากนั้น ฉันยินดีจะให้เธอทุกอย่างเลยจ้ะ
ได้ผมฉันจะไป แต่ผมฉันอยากจะขออะไรฟ้าหญิงสองข้อ
ขอ
ข้อที่หนึ่ง ถ้าหากผมฉันมังลาย นำตัวพระองค์ท่านชเวลองกลับสู่เขตพระราชฐานได้ นั่นหมายถึง หม่อมฉัน ต้องพ้นโทษตลอดชีวิต
ฉันสัญญาจ้ะ
และประการที่สอง หลังจากพ้นโทษแล้ว ฟ้าหญิงสุรบดี ต้องแต่งงานกับหม่อมฉันมังลาย
เฮ้ยอย่าทำอะไร อย่า เข้าคุกเลยมีปัญหาเข้าคุกอะ
พ่อ อะไร
ยอมไหมไม่ยอม
อะไร
คือว่าเดี๋ยวก่อนบางราย
เข้าคุกไป
อะไรนักหนา
ช้าก่อน
ว่าไงว่าไงว่าไง
ฉันตกลง
ไม่ลืมตัวแต่เย็นๆดิพ่อ
แล้วองค์หญิงเดี๋ยวก่อน ก็กระหม่อมก็จะขอเหมือนกัน
ขออะไรอีกอะ
ถ้าสู้ศึกครั้งนี้เสร็จ
อะไรนะ
เอฟเฟกต์กูเยอะ เสร็จศึกครั้งนี้แล้วก็หม่อมชนะกลับมาก็กระหม่อมขอพ้นโทษตลอดชีวิต
ได้
และอีกอย่างกลับมาแล้วก็หม่อมขอ ท่านนาเป็นเมียก็กระหม่อม
ไอ้ลามกไอ้ลามกไอ้นรกกินหัว
ไม่กินแล้วแดกไปครึ่งกระบาลแล้ว
พูดอะไรไม่คิด
ว่าไง
ยอมหรือเปล่าอีกอะ
ฉันตกลง แต่สิ่งที่ฉันทำเพื่อเสด็จพี่ชเวลองเท่านั้น
ผมฉันไม่สนและสิ่งสำคัญที่สุด ท่านน้ามังมหารามิน พร้อมกับลูกเขยสุดหล่อ คงแต่งงานคงจะได้ซองกินเลี้ยงเยอะสิท่า
อิ่มหนำสำราญเลย
ไม่รู้เป็นไรนอนอยู่ในคุก
เฮ้ยทำไมอ่ะ
หมา4-5 ตัวมาอ้วกเป็นขนมจีนที่คุกหมดเลย
ตาย
สงสัยแขกจะเยอะ
เออ
ท่านน้ามังมหารามินท่านมาเป็นผู้ใหญ่ผมสองสีแล้ว
เออ
เซ็นลายลักษณ์อักษรยืนยัน ว่ากลับมาฟ้าหญิงจะแต่งงานข้าจะพ้นโทษทำมองหน้าเหรอมองหน้าใช่ไหมมองหน้าใช่ไหมเข้าคุกเข้าคุก
กูตกอยู่ในภาวะจำยอมเว้ย มาเซ็นให้
เอาไหมเซ็นมา
อย่านะอย่าตุ๊กติ๊กนะ
อย่าตุกติกตุกติกตีนเนี่ย
อย่าตุ๊กติ๊ก
ลิเกที่ไหนตุกติ๊ก
มันพูดยังไงของมันวะ ไปเลย
มึงลิเก
ตั้งแต่ฉากแรกเลย
แล้ว
เอา
ชนะรีบเซ็นเถอะ
ถ้ามึงเบรกมึง
ลิเกที่ไหนตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก
นอนคุกมาด้วยกันถ้ามึงเล่นกับกูกูรั้วถีบเลย
เอาใช่กูลงทิ้งกูไม่เอานะ
เอาเร็วเร็วเข้า
เอ้า
ไปอันตรายกับพระราชบุตร ไว้
อ่ะ
ลิเกไม่ต้องห่วง
องค์หญิงรักรู้เององค์หญิงไปด้วย
แหม
ก็รู้แล้วไง
มากเรื่องไอ้เรื่องมาก
ไปได้แล้ว
ไม่นะไม่ใช่
เซ็นเซ็นเซ็นโอ้ยขี้น้อยใจจริงๆเลย
ไม่ใช่เนื้อเป็นผัวเลย
ทุกวันไม่เบื่อไงเนี่ย
เบื่อหาเลยเบาหวานขึ้นเนี่ย
เจอคนดีๆมั้งเถอะ
ไป3 ชั่วโมงมาโอ้โหเก่งขนาดนี้เลย
ไปทำจริงหรือเปล่า
พ่อ พูดถึงเนี่ยพ่อ เนี่ยบางรายอ่ะถ้าหากว่าชนะกลับมาเนี่ยองค์มาสลองกลับมานะพ่อแม่องค์หญิงแต่งงานเนี่ยพ่อข้าจะได้หมดเส้นหนาวไง
นับนี้ต่อไป
สุประมาณกลับมาจะได้อยู่กับข้าไง
อยู่กับเขาสองคนสุบามันเจอที่ไหนพ่อยกให้อยู่ที่
ตั้งแต่ไปโอ้โหทำไมเนี่ย
ไปกับพ่อพ่อช่วยเอง